สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา
วานิสาพานิชวิทย์นะคะ
นั่นแน่
เป็นแม่ของนายว่านค่ะ
อ๋อฮะสวัสดีครับผมธนกฤต พนิชวิทย์เป็นบุตรชายของเขา
เช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวโศกสันยิ้มสู้มันเป็นไร
เป็นคนไม่ซน
คือเรียบร้อยเลยถ้าเป็นในเด็กผู้ชายด้วยกันเนี่ยเคยได้รางวัลประกวดมารยาทด้วยนะนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยคือตอนนั้นเลือกลังเลอยู่ว่าเอาไงดีอะไรเงี้ยว่านจิเหมือนก๊อตจิปะวะก็ไม่เลว <laughs> คือผมลูกที่ดีนะ
แม่เนี่ยเป็นคนดุก็จะมีแม่เนี่ยแหละ <laughs> จะคอยปราบไม่ค่อยตีไหมว่า
โอ้ตายแล้วตีคืออย่างงี้
แต่ ว่าไม่ใช่
เป็นการตีที่ถูกต้องคือการตีลูกเนี่ยถือว่ามันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของคนเป็นแม่ผลการเรียนผมเนี่ย ไม่ดีรับสมุดพกมาแทนที่จะได้สัก
<laughs>
3.5 มันได้แค่ 1.7 อย่างเงี้ยมันก็ต้องตีเพื่อให้เจ็บปวดให้เรียนรู้ให้เข้าใจมีฟังก์ชันให้เลือกไม้เองก้านมะยมไม้แขวนเสื้อไม้เรียวที่มันแบบไม่รู้ว่าพ่อจะทำไว้ทำไมอันนึงอะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็น lightsaber ของเขาก็เลือกเอา เอาไว้บอร์ดไหมฮะ
ยาก
คือโครงสร้างเรื่อง finance ที่บ้านจะซับซ้อนมาก การที่เด็กเนี่ยจะได้อะไรมาเปล่าๆเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่แบบทารกเลยด้วยการร้องไห้เหยียดกล้ามเนื้ออะไรก็ได้ให้มันรู้สึกว่าเหมือนเอ็กโซซิสอะให้มันแบบแม่รู้สึกว่าเราผิดปกติแล้วแม่ก็ต้องซื้อของให้อะไรเงี้ยผมลองทำแล้วอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวร้องไห้ลงไปป้าเบ้โบบ้า
ลงไปนอนกับพื้นในห้าง
จนแบบร้องจนเหนื่อยแหบคอแหบแบบแงะออกมาดูปุ๊บแม่หาย
แม่เดินหนีไปแอบ
แม่งอ้างว้างเลยคือคนเป็นเด็กอ่ะเด็กก็คือลำพังร้องไห้ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมอันนี้แม่หาอีกต้องร้องไห้ตามหาแม่อีกลุกดีกว่าของโลกของเล่นกูไม่เอาแล้วไปเลย
คนเป็นแม่ค่ะ ลูกเนี่ยต้องมาที่หนึ่ง แม่ก็เห็นว่าเขาเนี่ยมีความก้าวหน้า เขาทำงานได้ตรงนี้จากสิ่งที่เราเคยกังวล ว่ามันจะทำได้เหรอ มันจะเลี้ยงตัวเองได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เห็นเขามาถึงขนาดนี้แล้ว แม่คิดว่าแม่นอนตายตาหลับ
คุณอย่าให้เงินพ่อแม่เปล่าๆคุณให้เขาทำงาน แล้วเขาจะมีความสุขเขาจะอยู่กับคุณบวกไปอีก 10-15 ปีผมบอกเลยนะครับเกษียณสำราญจะเป็นเพื่อนแท้ในวัยนี้แล้วก็จะเป็นเพื่อนแท้ในวัยลูกๆที่ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าพ่อเราแก่แม่เราแก่ขึ้นจินตนาการไม่ออกว่าจะเป็นยังไงก็ดูอันนี้แหละครับนะจะเป็นสังคมที่น่ารักแน่นอน
ลูกๆหรือคนอื่นเนี่ยที่เขายังอยู่ในวัยที่ยังทำงานอยู่เนี่ยเขาจะมองพวกเราว่าโอ้คนแก่น่าเบื่อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแม่ว่าเรามีดีกว่าเขาตั้งหลายอย่าง
เอาแล้ว
ความสุขของเราถ้าเราไม่หาความสุขใส่ตัว เราก็จะให้ความสุขกับคนรอบข้างเราไม่ได้เลย
กด Subscribe เราไว้เลยนะคะ
<laughs> กด Subscribe เราไปเลยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
<laughs> กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สุดยอด
ำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไปทำให้ใจเริงรื่น